สวัสดีครับ ก็ พบกับเบียร์วีรยุทธ์นะครับ วันนี้ก็มาพบกับเป็ดไข่ CP นะครับ นี่ ตอนนี้อายุ27 สัปดาห์นะครับ ก็ผมไม่ได้ทำคลิปมาประมาณ 4-5 สัปดาห์แล้วนะครับ เพราะว่า ก็ขอบอกไว้ตอนตรงนี้เลยนะครับว่า ผมต้องได้ย้ายงานนะครับ เปลี่ยนงานนะครับ ไปทำ ที่ ต่างอำเภอนะครับย้ายไปอยู่ คืองานใหม่ของผมนะครับ ไปอยู่ต่างอำเภอนะครับ ก็ จะได้กลับบ้านประมาณเสาร์อาทิตย์ หรือบางสัปดาห์ก็ไม่ได้กลับนะครับ ค่อนข้างไกลประมาณ100 กว่ากิโลครับ150 กิโล ก็ จะพยายามทำคลิปนะครับ แต่เรื่องการดูแลเป็ดไก่ตอนนี้ก็ จะได้มาดูประมาณเสาร์อาทิตย์ หรือวันเวลาว่างของผมนะครับ เพราะว่า ก็ ทำงานอย่างเดียวตอนนี้นะครับทำงานอย่างเดียว เป็ดไข่ 27 สัปดาห์ใช่ไหมครับ ก็สภาพเป็ด ตอนนี้ก็ยังสำหรับผมนะ ยังดูสวยอยู่เลยนะครับ ก็ ดูยังขนสวยดูยัง เหมือนเป็ดสาวนะครับ เหมือนเป็ดสาว ครับ ไข่ก็จากที่เดินมาก็เดี๋ยวมาเก็บไข่ดูว่า จะมีลักษณะ โตขึ้นหรือเปล่า 1 เดือนละ ประมาณ 1 เดือนจาก คลิปที่แล้วเงี้ย ว่า มีความเปลี่ยนแปลงไหมไข่ แต่สำหรับผมเนี่ยคิดว่า 1 เดือนเนี่ยไข่ก็น่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ก็น่าจะใหญ่ขึ้นนะครับ ที่จริงถ้าใครเลี้ยงระบบฟาร์มหรือให้อาหารอย่างเดียวเนี่ย ให้อาหารสำเร็จรูปอย่างเดียวเนี่ย มันก็ ไข่ก็คงจะใหญ่เร็วนะครับ ไม่นาน แต่ของผมเนี่ย ผสมข้าวเปลือกด้วย เป็นอาหารไก่ไข่ด้วยอย่างเงี้ย ก็คุณภาพอาหารก็จะลดลงไปนะครับ แต่ว่า ก็อย่างที่รู้ๆกันนะครับว่า ผม เลี้ยงเป็ดอะไม่ได้เน้นไข่แดงมาก ไม่ได้เน้น <coughs> แข่งขันกับใครนะครับ ก็คือ ขอให้มีไข่แล้วก็ ผลผลิตสูง ฟองใหญ่นิดนึง ก็ขายได้แล้ว คือไข่แดงของผมไม่ได้ไปทำไข่เค็มอะไรอย่างเงี้ย ก็ ประมาณนั้นแหละครับ ก็ต้องดูจุดประสงค์ด้วยนะครับ บางท่านเนี่ยอยู่ตลาดที่แข่งขันกันสูงนะครับ ก็ต้องการที่ไข่มันแดงนะครับ ไข่มันแดง ของผมก็พูดตรงๆก็คือ เน้นแค่มีไข่ แล้วก็ขนาดที่โอเคขายได้ครับ ประมาณนั้นนะครับ ตอนนี้เป็ดตัวผู้เห็นกี่ตัว จะมีเสียงแฮบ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 เนี่ย ตัวผู้นะครับ เห็นอยู่1ตัวนะครับ เดี๋ยวผมยังไม่ได้ถามแม่เลยว่ากลับมาสัปดาห์นี้มีเป็ดตายมีอะไรหรือเปล่าแต่วันนี้ก็เก็บไข่ไปก่อนนะครับ มี ก็คงจะมีนะครับมีเป็ดตายแล้วก็ มีตัวหนึ่งที่ เลี้ยงมาตั้งนานแล้วมันก็ไม่ค่อยแข็งแรงก็ยังเห็นอยู่นะครับครับผมเดี๋ยวไปเก็บไข่กันนะครับ เดี๋ยวให้ โอ้ จุดแรกนะครับ2 ฟอง ดูดีๆนะครับ บางทีก็ มันกลิ้งเข้าไปใน ซอก สงสัย <coughs> จะหิวข้าวนะครับยังไม่ได้ให้อาหารนะครับเป็ด เนี่ยยังตามอยู่เลย ยังตามผมมาเลย สังเกตว่าก็จะมีต้นกล้วยนะครับที่สับไว้นะครับให้เขา แทะเล่น <laughs> นี่ตรงนี้จะเยอะมาก ไข่เขียวเยอะเลยนะครับไข่เขียว ไข่เขียว5-6 ฟองเลยตรงนี้ แต่ดูแล้ววันนี้น่าจะไม่เยอะเท่าไหร่นะครับไม่รู้จะถึง30 ฟองหรือเปล่านะครับเป็ด50 ตัวเนี่ย เดี๋ยวต้องดูกันนะครับ ผมก็ไม่ได้เก็บไข่มาหลายวันละ คือไม่ได้เก็บเลยก็ว่าได้นะครับตั้งแต่ เปลี่ยนงานใหม่นะครับ ไข่เขียว เฮ้ยตรงนี้เยอะเลยครับ ไหนดู โอ้โห ทำรูปสวยๆให้ดูก่อน ครับ นี่ไงเขามาขายอยู่ตรงนี้ โอเคเลย ฟองใหญ่นะครับฟองใหญ่2 ฟอง 4 6 8 10 12 14 16 17 ฟองนะครับไข่ตรงนี้ใช่ไหม16 ฟอง น่าจะเต็มแผงละ ก็ผมคิดเล่นๆเป็ดประมาณ50ตัวนะครับอาจจะไม่ถึงนะ หรือคิดประมาณสัก45ตัวแล้วกัน <laughs> 45ตัวแล้วกันเนาะเพราะว่า เป็ด50ตัวก็มีตัวผู้ด้วยนะครับมีตัวผู้ด้วยแล้วก็มีตัวไม่สมบูรณ์ด้วย แล้วน่าจะมีตัวตายด้วย ได้30ฟองแล้วนะครับ นี่35ฟอง ใหญ่นะครับใหญ่ฟองใหญ่แล้ว แต่ก็ไม่ใหญ่มากไม่ถือว่าใหญ่มากนะครับ ไม่ถือว่าใหญ่มาก แต่ก็ขายได้ทุกฟอง ขายได้ทุกฟอง อีกฟองหนึ่งอยู่ตรงนี้ ดูนาข้าวนะครับนี่ปล่อยให้เขาไปเล่นน้ำได้นะครับมีน้ำมีอะไรแล้วข้าวก็เริ่มออกรวงแล้วนะครับ ออกรวงแล้ว บรรยากาศดีทีเดียว ให้ดูไปเลยเพลินๆไปเลย แน่หญ้าก็เยอะนะครับ แต่ก็โอเคเห็นเป็นรวงข้าวก็โอเคแล้ว36 ฟองนะครับ36 ฟอง จะมีอีกไหมเดี๋ยวเดินดูดีๆน่าจะไม่มีแล้วนะเพราะว่า จุดนี้มันเป็นจุดที่น่าไข่มากนะครับมันดูแบบ นั่นแหละเหมาะมาก <coughs> ขออภัยครับ <coughs> ก็น่าจะไม่มีแล้วนะครับ36 ฟองแค่นี้แหละ เดี๋ยวก็คงเอาอาหารมาให้เป็ดนะครับ ครับผมยังไงก็พบกันคลิปหน้าครับก็ฝากติดตามเหมือนเดิมนะครับเพราะว่า ยังไงผมก็ไม่ทิ้งนะครับพวกเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่แต่ว่าด้วยหน้าที่นะครับด้วยหน้าที่การงานก็ต้อง เดินทางด้วย อาชีพเกษตรก็เป็นอาชีพ สำหรับผมก็ไม่ใช่อาชีพหลักครับเป็นอาชีพเสริม ถ้าใครมีอาชีพหลักอยู่แล้วก็ จะดีนะครับเพราะว่า เกษตรเนี่ยมันเป็นอาชีพที่ ถ้าสำหรับผมแล้วมันต้องพัฒนาตนเองนะครับ ไม่ใช่ว่าจะทำอย่างเดียวแล้วก็ขายครับก็ ต้องพัฒนาเรื่อง วัตถุดิบอะไรหลายอย่างนะครับ การตลาดการอะไรอย่างเงี้ย คือ ผลผลิตมันออกทุกวัน เราต้องควบคุมให้ได้นะครับเรื่อง อาหารเป็ดอย่างเงี้ยถ้าเปรียบเทียบเป็ดกับไก่อย่างเงี้ย หน้าร้อนหน้าอะไรเราต้องศึกษาดูดีๆนะครับ ก่อนจะทำนะครับ เพราะว่ามันพูดตรงๆมันก็มีความเสี่ยงนะครับ เพราะพวกนี้เขาก็มีค่าใช้จ่าย ทุกวัน แน่นอนนะครับ เราก็ต้องทำให้ผลผลิตมันสูงที่สุด แล้วก็ขายให้ราคาที่สูงที่สุด แต่ว่าไม่ใช่โกงราคาอย่างเงี้ย แต่ก็ให้อยู่ในพื้นฐานความเป็นจริงนะครับ คือเป็ดอย่างเงี้ย เราจะขายแผงละ100 120ได้นะครับ ได้ ก็ไม่เสียหายไม่น่าเกลียดนะครับ ประมาณนี้แหละครับ แต่ถ้าขายต่ำเกินไปเราก็ขาดทุน ถ้าขายสูงเกินไปมันก็ขายไม่ได้ครับ ก็คิดดีๆนะครับ ครับผม ยังไงก็ฝากติดตามนะครับ พบกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ